ไปกัน
โอเคครับอยู่กับพวกเรา CardPlayGround กันนะครับผมนะแล้ววันนี้ก็อยู่กับ
ไฟเตอร์การ์ดครับ
ไฟเตอร์นิรนามค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็เป็นศึกระหว่างเอ่อ format V Standard นะครับผมนะกับ deck ทาจิคาเซกับ Aqua Force นะครับ สาย Maelstrom ใช่ไหมใช่โอเค
ใช่ค่ะ
แล้วก็อยู่กับโทริคาบุโตะนะครับ เป็นพิธีกรหลักของเรา
ของไม่เสียมือ
คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
เซนเตอร์เฮ้ยโชว์โชว์ขอดูขอดูมือ
สายนี้ก็เริ่มท้อ
มั่นใจขอดูมือหน่อย
คุณโชว์มือให้กล้องเห็นเลย
อุ้ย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 
คุณมั่นใจนักหนา
นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวคุณ replay ดูในกล้อง
เหรอ
<laughs> คลิปลงไปแล้ว replay เลย
อุ้ยมาสิเอ้ยเอ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
เออดูในกล้อง
อะไร อะไร
ไอ้กราฟมาติดกัน โอเคโอเคไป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 
เอ้ย
ใครเริ่มก่อนเริ่มหลังครับ
ปล่อย
ชอบแล้วกันนะโอเค ผมเริ่มก่อน
สำหรับเดอะแวนการ์ดเคพีไรเดอร์มีฮอค่ะ
สำหรับแบบกา
ดากอนเอครับเชิญเทิร์นจบไลท์ครับคริซึมเบิร์ด
เปิดหน้าหาสาม
กิวครับเปิดห้าแสดงเกียรติสาม
การ์ดสามมันเลยครับ
แน่นอน
แต่ภาคดีไม่มีนะ <laughs> ภาคดีไม่มีนะ
ไม่มี
คุณระวังเจอเราเพอร์โซนาอะไร
ไม่ใช่
ก็ผ่านเธอ
เทิร์นดอค่ะ
ที่มาสคอตประจำช่องนะครับ
ไลท์เป็นลาริเอ
มาสคอตมาสคอต
ลาริเอลงสนามส่วนหนึ่งด้วยสกิลของมีคอร์สแล้วก็ควิกชิกโจมตีเลยสามแสนค่ะ
เอ่อ เข้าเลยครับ
เช็คไม่มีทิกเกอร์ ได้เมลสตอมแล้ว
เช็คครับโอเวอร์ทิก
วิ over trigger ตีไม่เข้านะร้อยล้านนะตีไม่เข้านะ
เกอร์ครับ
จบเลยค่ะ
ครับมาทำไมตอนนี้ครับนี่นะครับดีโฟ
หาจัดหาจัด
โอลูมิลอสครับ
ก็
ไม่
กิวลงสนามจากบนมือครับบ้านหนึ่งครับ
ต้องบอกก่อนนะคะว่า
ดูสามใบครับ
ใส่ over มา
คอบรรพกา
เกมเก่าๆของเราวันนี้ทั้งสองฝ่ายใส่ over trigger ใน deck นะคะ
ใช่ครับ ใครไม่เชื่อก็ดูนี่ได้ครับเนี่ยมันมาเลยแล้ว
ไม่เรียงไว้ใต้กอง
เพื่อความหาล้วนๆนะคะ
คอใหม่
ใส่ใส่ใส่หน้าไหม
ระวังนะคุณไม่มีกัดกัน เราฉีดน้ำใส่
ใส่หน้า
เครื่องยนต์พังนะมังกรคุณเป็นเหล็ก
เก้าพันครับ ตีครับ
กลัวเหรอมาเลย
โอเคครับฟอนทิกเกอร์ครับ
ท้าทาย front trigger ครับแถวหน้าปกมือ
โอ้โหหน้ามือ
ไม่มี
สองคลิกด้วยครับ
นิวทิกเกอร์ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ
อืม
เห็นไหมหมื่นแปด
หมื่นแปดครับ
โอ้ยยังจะเข้าอีก
หมื่นแปดครับ
ยังไม่มีดาเมจ
อื อีกอีกทีหนึ่งครับ
สองที่เหรอ
ใช่ครับ
คุณไม่บอกเขาว่า <laughs> คุณไม่บอกเขาว่าสองคีอะคุณไม่จำอย่างเดียวเลย
แล้วคุณไม่บอกด้วยฮิตมี skill คุณโกงอะ
ไม่ไม่ฮิตไม่ได้ skill มัน skill เมื่อเปิดได้ front มันจะบอกคี
อ๋อ
มา
คุณกะอัด front สิบหกใบเลยปะเนี่ย
แน่นอน
คุณไม่ก็ไม่บอกเขาว่ากี่คีคุณไม่ไปอย่างเดียวเลย
ผมกัด
เราได้สาม dam ฟรีๆเลย
จัดครับจัดจัดไม่คนโกงครับ
ที่เราคิดไว้คือสองใช่ไหม
ผ่าน turn เลย
Stand and draw
วันวันนี้ก็เลยครับวันนี้ก็เลย
วันนี้ก็ไม่หนุกอีกเช่นเคย
ไม่หนุก
ไม่ถูก
อ่า เปิดเจ็ดหาแมวค่ะ
ไม่หนุกอีกแล้ว
ห้า
โอ้
เจ็ด
โอ้ยมา
ได้แล้วค่ะแมวสตอ
มาให้ลุ้นใบก่อนท้าย มาให้ลุ้น
มาให้แบบมีหรือเปล่าอาบุโตะตัดการ์ดลูก
เอาได้มัดคอดช่องแล้วนะมันนะมัดคอด
มันขัด
อย่าให้หายเชียว อย่าให้หายเชียว
เก้าพันโจมตีใส่ไดนี่
ปล่อยเลย
เช็คไม่มีทิกเกอร์
เดี๋ยว
อ่านเธอ
แตนดอ
แปลกแปลก
ชิวหนาชิวหนา
มันรักจัด มันรักจัด
จะโดมิโอสครับ
ชิวหนา
ไม่กลัวหรอก
เอ็กเซลเอ็กเซลวัน
แต่สามแดมแล้วนะ
คุณบอกกันด้วยว่ากี่ขีผมถามคุณทุกเลนเลยว่ากี่ขีครับกี่ขีครับ
เออเดี๋ยวว่าได้ถาม เมื่อกี้ไม่ได้ถามไงคิดรู้ไว้ทีเดียว
พอครับ กิลครับ ถ้า unit นี้อยู่บนช่อง rear guard ที่เพิ่มขึ้นมา
ไม่เป็นไรเรามีห้าหมื่น
บวกห้าพัน
ถ้าเขาเปิดได้ front ทุกเลนจะเป็นสองขี
แต่เขาไม่ได้เปิดได้ over trigger
พอพอกุสกิแวร์ดีครับเขียนไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรให้คุณเล่นหรอก จะพอไหมละสามใบ
แล้วบวกห้าก็แอคแท็กหมื่นสองสี่ครับ
กี่คิกี่ได้
อ่าหนึ่งคีบ
ถ้าเปิดได้ front จะเป็นสอง
สองได้ใช่
คุณอัดคนนะคุณอัดคนแน่
แน่นอนครับสายนี้ต้องเล่นกับฟอนต์
คุณ มาแน่ สิบสองอ่ายี่สิบเก้า
เก้า
ก็สองไนเข้า
โอเคครับวีนะเฟอร์เช็คฟอนต์ทิกเกอร์ครับเช็คเช็คฟอนต์ทิก
โอ้โห front แถวหน้าเป็นสองคีครับ
นะ
เกอร์ครับ
แถวหน้าเป็นสามคีเอ้ยสองคีเพราะว่ามันนอนเอา
เรียบ
turn ทั้งหมดเป็นสองคีครับ
สองคีครับ
โอ้ no โอ้ ไม่มี trigger แล้ว
อื มผมจะวันนี้
คุณ ช่วงนี้คุณนี่แปลกๆละ
เออ
อืมดวงคุณมา
คุณชอบใครวะเนี่ย
ตั้งแต่คราวที่แล้ว
สามเจ็ดครับตีสองคลีครับ
ผมโดนโมคีใส่กลางช่อง
โมฟอน โมฟอนแถมคิ
โมฟอนแถบสามเจ็ดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้เก้าเก้าพันได้ผมให้ อ่า
อุ้ยอ่า
ยี่สิบยี่สิบเก้าแล้วก็
ไม่ไม่เผื่อเลนนี้นะครับ
สามสี่
มีสองเลนนะครับสองคีนะ
แต่เรามีห้าหมื่นนะ
แต่เขามีสองนี่สองลูกนะ
อันนี้สามสี่แล้วใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
โอเคอืมอืมอืม
เราจะรอดได้หรือไม่
สาม
ไม่
สามสองครับ
เราไม่รอด
สามสองสี่
เฮ้ยท่านท่านท่านไก่อบ
ข้างนี้เท่าไหร่ข้างเท่า ข้างนี้กี่คีตีได้
อันนี้ก็สองคีย์เหมือนกันครับ
สองคี
อ่าอันนี้สี่สี่
ข้างนั้นผมให้ห้าหมื่นเลย
โอเค
บ้านรวยแถมไปด้วย
สี่สี่ครับสี่
โอ้ไม่เหลืออะไรแล้ว
เออโอ้โหเมล
หนึ่ง
เออ
สอง
เออ
ไม่ใช่นายหรอก
บวกคีได้ปะบวกคีได้ปะได้บอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยว
โอเคครับสำหรับแบบนี้ก็จะไปเท่านี้นะครับ ท่านกาแม่งช้าไปเพราะว่าแม่งโม้จัดเลย
ใช่เรารับไม่ได้
รอบนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะไปนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกด้านล่าง description ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอไปแล้ว สวัสดีครับ
ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย
ใช่